Hello
เห็นแล้ว
guy, good morning. I go to เชียงใหม่ travel เชียงใหม่ทัวร์
ตอนนี้เวลา
หกโมงแปดนาที เราจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ เราไปกันสองคน เทียบผิดพลาดทางแผนนิดหน่อยเลยต้องไปกันสองคนนะครับ ทีนี้ เอาวันนี้เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิก่อน เนาะ เครื่องออกกี่โมงนะ
สิบโมง
สิบโมงแต่เราออกกันตั้งแต่หกโมงนะครับ
การพลาด
กันพลาดนะครับเพราะว่าทริปล่าสุด เครื่องออกกี่โมงนะ แปดโมง
เครื่องออกประมาณเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมง เจ็ดโมงครึ่งเพิ่งออกจากบ้านเหยียบซะหูตาเหลือกนะครับ แล้วไปดอนเมืองด้วยจากชลบุรีรอบนี้เลย ไม่พลาดแล้วเดี๋ยวไปนั่งคอยบนนู้น เดี๋ยวไปเจอกันที่ airport ครับ
โอเค
และตอนนี้เราก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยนะครับ เช็คอินแล้วนะนี่ หาอะไรกินก่อน กินเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยว เข้านั่งรอใน gate นะครับแล้วก็รอขึ้นเครื่อง จะเจอกันตอนนี้เราก็นะครับ เข้า gate เรียบร้อยแล้ว
ผ่านผ่าน
ผ่านนะครับตอนนี้รอขึ้นเครื่องนะครับ นี่จะต้องขอบคุณพ่อตาแม่ยายนะครับเหมือนกับมาในฮันนีมูนสองคนเลยครับ นะว่าทีแรกทีแรก
แต่ก็แต่ก็แอบเสียใจเล็ก
ทีแรกกะพาคุณพ่อตาคุณแม่ยายมาเที่ยวนะครับ ปรากฏว่า สองสามีภรรยาอยู่ดีๆก็ อารมณ์ไม่อยากไปนะครับอินดี้ครับ ก็เลยต้องมากันสองคน ไม่เป็นไร ถือว่าฮันนีมูนเอานะ
ๆมีเหตุระทึกเหตุระทึก
เหตุระทึกด้วยแม่งเมื่อกี้ เกือบไม่ได้เข้านะเพราะว่า
นามสกุลยาวจัด
นามสกุลยาวจัดนะครับ
ตกไปสามตัว
ก่อนนิดนึงก่อนเดินทางเรื่องปกติครับ ความสำเร็จมักมีอุปสรรคเสมอ
อันนี้
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวไปเจอที่เชียงใหม่
ที่ เชียงใหม่
อิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ
อันนั้นคือที่จอดเครื่องบินเจ็ตนะครับของ
กรุณางดสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ
ทหารอากาศนะครับ
พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยค่ะ
เป็นไงพี่ตั้มเครื่องบิน F
ในนามของสายการบินไทยเวียดเจ็ตขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือก
ตอนนี้ก็ถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดอยสุเทพกันเดี๋ยวรอเอารถเช่าก่อน นะเดี๋ยวรอรถเช่าแป๊บนึงนะครับตอนนี้มารับรถนะครับเช่ารถบริการไว้นะ
ได้ค่ะ บัตรประชาชน แบบผีพี่
ความหวังคือ
เอานะคะ
เมียเปย์นี่เมียเปย์ เดี๋ยวไปดูรถดีกว่า นี่นะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานอยู่บ้าง อ่า ได้รถแล้ว
พี่เขาบอกว่าวนแล้วก็ออกป้อมนี้
เออจำได้
จำได้ โอเคเนาะ เรียบร้อย
เห็นสบาย
เอานี้ไว้ในนี้เลยป่ะ
ได้
อ่าอันนี้มื้อแรกของวัน
อาหารพื้นบ้าน
ที่ไหนคะ
ลาบลุงบุญลาบลุงบุญ
อ่ะดู
นี่มี ลาบหมู
ลาบหมู นี่
ลาบควาย
ลาบควายสดสด
ใส่เครื่องแกง ทางเหนือ โคตรได้อะ
คนละ อันนี้แล้วอันนี้คืออะไร
มะแขวน
มะแขวน
มะแขวนดอง
มันเป็นไงรสชาติ
ก็มะแขวนแหละแต่ว่า มันไม่แผดมาก
อ๋อ
อันนี้ น้ำเหนือเนี่ย พูดได้อะ บินมาเพื่อการนี้
ไม่ไหวตากล้องก็หิว
เอาเลยจัดการเลยพอแล้ว
โอเค
ไป ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนี่ <laughs> สนใจมาได้นะร้านลุงบุญนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยอินทนนท์กันนะครับ ด้วยนี่ซิตี้น้องขาวนะครับนี่ซิตี้น้องขาว ให้ภรรยาไปจ่ายเงินอยู่ครับ อร่อยครับ เป็นร้านลาบพื้นเมืองนะครับลาบควายพื้นเมือง อร่อยอร่อยมาก ต้องโดนพรุ่งนี้ต้องโดนอีกวันหนึ่ง อร่อย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันบนดอยระหว่างทางดีกว่าระหว่างทาง
อ่า ขึ้นดอยแล้วค่ะ
สามสิบเก้ากิโล
สามสิบเก้ากิโลเท่านั้น เราจะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด ของประเทศไทย ต้อง
ระดับความสูงเดี๋ยวเราจะไปนู่นก่อน ไปเจดีย์อะอะไรนะ
อ๋อพระมหาธาตุเจดีย์แม่บน
พระมหาธาตุใช่ใช่ ไปนั่นก่อนจุดที่หนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้นไปยอดดอยเดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์
แล้วลงมา
แล้วก็ไปกิ่วแม่ปานเดินกิ่วแม่ปานอีก
โอ้โห วันนี้เดินทั้งนั้นเลย
ใช่ มีน้ำตกสวยๆนะนี่น้ำตกแค่แค่แบบ บนพื้นนะ
อ๋อ เป็น
เป็นลำธารไหลลงมา
ไปเดี๋ยวเราไปดู อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูงสองหมื่นสองพันสี่ร้อย
อะไรวะพันสองหมื่นอยู่เขาเอเวอเรสต์ได้ไง
สองพัน
เออ
พูดผิดพูดผิดสองพันสองร้อยสี่สิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ
แหมครับ แม่สูงกว่าเขาเอเวอเรสต์อีก
<laughs> บรรยากาศดีมาก เหมือนฝนเพิ่งจะตกไป แล้วจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ เย็นๆ มองทางไหนก็เขียวไปหมด
ถ้ามาหน้าหนาวจะไม่ใช่แบบนี้นะ จะเป็นถ้ามาหน้าหนาวก็จะเป็นเอ่อ ป่าเหลือง ใบไม้เริ่มเริ่มร่วงอ่ะมันแล้งอ่ะเนาะ
อ่า ใช่ ก็แค่แต่มันมีอากาศเย็นเออ
แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความเย็น เย็นแบบเย็นแบบแห้งอ่ะ แต่เนี่ยหน้าฝนเนี่ยมันก็จะเย็นแบบชื้นๆเนี่ยมอสเต็มเลยเนี่ย เราสังเกตข้างทางได้มอสบานเลย บางช่วงมาถนนก็มันก็จะลื่นๆหน่อย
ใช่
แล้วตอนลงเราต้องระวัง เสียงนกป่าร้องดังลั่นเลยครับ แล้วนี่เราเปิดกระจกขับนะ เพราะว่าเราต้องการ กลิ่นหอมๆของธรรมชาตินะ แต่ถ้ามีรถสวนมาสี่ห้าคันเนี่ยกลิ่นม้าเบรกหึ่มเลยเหม็นไหม้อะ
<laughs> พระเบรกแรงอยู่ กินพระเบรกแรงอยู่
แต่เราจะไม่ขับเร็ว เราจะเนี่ยแค่เหยียบแค่หกสิบแปดสิบแค่นี้ครับแล้วแต่ช่วง เดี๋ยวเราจะไปเจดีย์แล้วใกล้ถึงแล้ว แต่ตอนเนี้ย คนขับขับเองเมาเองเออ
<laughs> ถึงขั้นดมยาดมตลอดทาง ไปค่ะ
พระธาตุพระมหาธาตุ ชาวต่างชาติก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ ฮะ ชาวต่างชาติเยอะมาก ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกไปนะ แล้วก็ วันนี้คงไม่ได้เจอเมฆหมอกช่วงนี้นะ แต่ว่าท้องฟ้าสดชื่นนะครับกำลังขึ้นบันไดขึ้นไปสู่ พระมหาธาตุเจดีย์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปถึงยอดแล้วให้ดูจริง เฮ้ยแม่ระวังนะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งยอดเจดีย์นะครับนะ โอ้ วันนี้อากาศดีครับปลอดโปร่งนะ ไม่มีเมฆนะ แต่ว่าอากาศเย็น ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานะครับ นะ ยี่สิบสี่ องศาไม่ประมาณนะครับ ยี่สิบสี่ องศาเลยนะ อันนี้ตรงนู้นเป็นนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับข้างในก็จะบรรจุ พระพุทธเจ้าอยู่นะครับ นู่นถ้า ถ้าอีกสักนิดนึงอ่ะเจอก้อนนู้นแน่ครับมาแน่ๆนู่นแม่ดูนู่นเพิ่งเพิ่งผ่านไปมั้ง นี่คือนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกันนะครับ ครั้งที่แล้วเรามานี่ไม่เห็นเลยนะ
อืมใช่
ไม่เห็นวิวอย่างนี้เลยนะ แรก แรกได้หมอกแต่ว่าจะไม่เห็นวิวแบบนี้เลยนะครับที่มาครั้งที่แล้วล่าสุด ขนาดเดินกันไกลๆห้าเมตรสิบเมตรนี่ไม่เห็นแล้วนะครับ อันนี้ยังเห็น นักท่องเที่ยวนะครับ ผมชอบอากาศนี้มากกว่านะไม่ร้อนนะครับเย็นสบายตอนเนี้ย ตอนเนี้ย เมฆฝนกำลังมานู่นนู่นก้อนนู้นก้อนนู้นนู่นนู่นก้อนนู้น
เสียงพึ่มมาแล้ว
คือผมอะ จะอยู่บนเนี้ยรอเมฆฝนมา จะได้เหมือนมีหมอก แต่สิ่งที่ตามมาคือเมื่อกี้ฟ้าหึ่มหึ่มหึ่ม กูสาบานไปเยอะด้วย <laughs> แล้วรอดูว่า จะโดนเมฆไหมมาเอ๊ะเจดีย์ที่สองนะครับเมื่อกี้เรามาเจดีย์ที่หนึ่งจากนู้นใช่ไหมอันนี้มาเจดีย์สอง เดี๋ยวผมจะให้ดูเมฆ ภาวนาให้เมฆก้อนเนี้ยมาถึงนะ เฮ้ยชอบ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  เอาแล้ว นี่ก็อยู่ พักก่อนนะครับ อากาศดีมากๆบอกเลยนะว่าถ้ามา มาหน้าหนาวก็จะได้เรื่องของ อากาศเย็น
อากาศเย็น
นะครับแต่ถ้ามาหน้าฝนก็ได้เรื่องของ เอ่อสีสันที่สวยงามของธรรมชาตินะครับแล้วก็อากาศที่สดชื่น ถ้าโชคดีนะถ้าโชคไม่ดีก็ร้อนนะครับ นี่นะดูเขียวขจีมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่ยอดดอยอินทนนท์แล้วไปเดิน เส้นทาง บนนู้นกัน นี่ครับ เรามาถึงยอดดอยอินทนนท์นะครับ
เย้
เดี๋ยวเราจะไปเดินเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติอ่างกานะครับ
ไป
ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่า
ตอนนี้กี่องศาคะ
สิบแปด องศา
เย็นเย็น
เย็นสบายสิบแปดองศานะครับ อันนี้เราลุ้นว่าเดี๋ยวมีแค่เมฆก้อนเดิมอีก กำ <coughs> ลังมาแล้ว
ลงมา
จะตกหรือเปล่าไม่รู้นะ เส้นทางก็จะเป็นทางเดินง่ายๆนะครับไม่ไกลมาก
มันจะวนกลับมาทางนี้
ใช่ใช่จะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้จะเป็นวนอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ใช่นี่เราอยู่นี่นะ เดี๋ยวเราเดินวนนะครับ แต่ว่า เส้นทางสวยงามนะครับเป็นทางไม้
เขียว
เขียวขจีครับ อันนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนป่าดึกดำบรรพ์หน่อยนะฮะ เส้นทางนี้นะครับก็จะมี นักดูนกนะครับนักถ่ายภาพนกนะครับเขาจะใช้เส้นทางนี้นะครับในการ ยืนเฝ้าดูนกนะครับนะถ้าเราเดินกันเงียบๆเนี่ย นะครับเราจะเจอนกนกที่นี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะแต่ที่จะ ผมเคยเจอเนี่ยก็อยู่นกที่อยู่ด้วยความสูงจากน้ำทะเล สองพัน กว่าเมตรนะครับ ยอดนี้ ชื้นตลอดทั้งปีนะดูเฟิร์นนะครับ วันนี้เป็นวัน ที่อากาศดีมากนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่สามสิบใช่ไหม
ยี่สิบเก้า
เออยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมหกห้านะครับเวลา เอ่อสามโมง
บ่ายสาม
นะครับบ่ายสามโมงเย็นนะครับนะสิบห้านาฬิกาดู บอกเลยว่า โอ้โห ผมชอบนะผมชอบที่นี่ที่สุดนะ ผมรู้สึกว่ามันชื่อ
มี มีความสุขทุกครั้งที่มา
อืม เออไม่ใช่ชอบที่สุดหรอกแต่มีความสุขทุกครั้งที่มานะ นะ และอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนชอบธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
สวย
เดี๋ยวทริปต่อไปผมจะพาไปแบบลำบากนะครับ ผมจะพาไปแบบลำบากแล้วผมจะลุยเดี่ยวด้วยในครอบครัวผมไปคนเดียวนะแต่ผมจะไม่บอกว่าไปไหนเดี๋ยวไปติดตามทริปที่สองของผมนะครับ อันนั้นลุยแน่ นะ โอ้โหดูครับ ดูภรรยาผม
ใคร ใครดูใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องพ่อแกงตังให้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่อ๋อของนะของลูกชายพ่อพ่อแกล้งตังนะครับ
ขอด้วยค่ะ
ลิฟเดี๋ยวพ่อจัดให้นะเดี๋ยวพ่อจัดเอง
<laughs>
ช่องผมเองนะ ไม่มีสัพเพเหระแล้วครับ ก็ไปไหนเรื่อยๆนะครับ
ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์บ้านเรา
เนี่ยเขาจะบอกนะครับจะมี จุด mark บอกนะครับว่าแต่ละที่ที่เป็นอะไรยังไงนะครับ ระบบนิเวศเป็นแบบไหนนะครับ ถ้ามีโอกาสมาต้องมาเดินนะครับเดี๋ยวเราไปที่อะไรนะ
อยู่แม่ปาน
กิ่วแม่ปานอีกที่หนึ่งแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเดินได้หรือเปล่าได้ข่าวว่าเจ้าที่บอกว่าปิดนะครับ
เออ
แต่เดี๋ยวเราแวะดู หายใจลึก วิ่งเทรลยังไม่สดชื่นขนาดนี้เลย แต่วิ่งเทรลได้ได้อากาศหนักกว่านี้เพราะว่า เหนื่อยหายใจไม่หยุด ครับ
มันอีกฟิลนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ดูเหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยนะครับ เห็นไหม
ว้าวนี่อันนี้ป่าส้มป่า
ป่าส้มป่านะครับนี่ เวลาง่ายๆคือถ้าเกิดต้นไม้หักอ่ะต้นไม้ใหญ่หักอ่ะ ต้นไม้ข้างล่างก็จะได้แสงแดดที่พอเพียงนะ ที่มันเนี่ยโล่งแบบนี้ครับก็จะได้แสงแดดที่พอเพียงต้นไม้ข้างล่างก็จะเริ่มแข่งกันแข่งกันโตเรียกแข่งกันโตนะครับ นะนี่นะครับง่ายๆเข้าใจง่ายๆแค่นี้ นะ ป่านะครับไม่มีคำว่าปลูกป่า ป่าใช้เวลาประมาณ ห้าสิบถึงร้อย ปีนะกว่าจะเป็นป่าได้ นะครับไม่มีคำว่าปลูกป่านะครับถ้าทดแทนป่าได้นะครับ สวยจังเลยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนิทรรศการนะครับห้องนิทรรศการ นิทรรศการยอดดอยอุทยานชาติอินทนนท์ครับอันนี้จะเป็นมุมแผนที่นะครับ นี่ก็จะบอกถึงพันธุ์พืชนะครับพันธุ์สัตว์ นะแล้วก็ อาชีพของชาว เขานะครับบนดอยนะครับนี้ ร้านกาแฟ ขอชำร่วยนะ ห้องน้ำด้านในนะ กุหลาบพันปีแดง คำแดงนะครับ แต่ต้องออกหน้าหน้าหนาวแล้วดูดูแล้วนะ คุณอย่างนี้นะ วันนี้ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกห้าเวลา สามโมงสิบสองนาทีครับนี่นะ สิบเจ็ดองศา ไม่โคตรดีอ่ะอากาศโคตรดีอ่ะ อากาศโคตรดีอ่ะเมื่อกี้เข้าห้องน้ำเลยใส่แมสนะครับ เข้าได้ไหมครับ เส้นเส้นทางเดินอ่ะนะ อ๋อยังเข้าไม่ได้ใช่ไหม อ๋อโอเคขอบคุณครับ สรุป กิ่วแม่ปานเข้าไม่ได้อดนะครับเขาปิด คิดถามเจ้าที่แล้วนะครับ เราก็จะไม่ดื้อนะ โอ้ย โอ้ย โคตรได้อะโคตรได้อะ อากาศดีมาก ขอบคุณชีวิต ขอบคุณลมหายใจตัวเองนะ ชอบ พักคอยเมฆ อะไร ยังไม่เจอเมฆเลย เสียงนกร้องเพราะมากนะฟังดิ เดี๋ยวตังค์มาแล้วตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกปุ๊บเราก็ต้องลงเพราะเราไม่มีชุดกันฝนแล้วก็ ล่มมา อ่ะแต่ตรงนี้ไม่ตกอ่ะตกแค่ตรงนั้นเมื่อกี้ตกแค่ตอนออกตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปจอดตรงกิ่วแม่ปานดีกว่าถ่ายรูปโอเคนะ ไปไปอันนี้ฝนตก
มาแล้วจ้า
ฝนตกแล้วนะครับเมฆก้อนเมื่อกี้ที่ผมบอก แต่ว่าฝนตกอ่ะเวลาขับรถลงลงเขานะครับ ลง ดี หนึ่ง ดี สอง ได้จัดเลย เอส แอล ได้จัดเลยนะครับเกียร์ออโต้นะเพราะว่า อันตรายฝนตกนะครับ ต้องระวังเป็นอย่างมากนะ เดี๋ยวดูหน้าฝนตกฝนตกฝนตกอะมันคือมันดีมากอะโคตรได้
กดได้
เดี๋ยวแวะกิ่วแม่ปานตรงที่เขาถ่ายรูปกัน รอเมฆ <laughs> รอเมฆแล้ว
รอเมฆ รอเมฆแล้ว
โคตรได้ตรงนี้ป่ะไม่ใช่
ยัง
แต่ว่าดอยอินทนนท์ช่วงนี้กำลังปรับพื้นผิวถนนนะครับ
ก็จะมียางมาต่อยเป็นช่วงๆ
ใช่ใช่เฮ้ยแต่กินการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแม่งคงจะฟินนะแต่คุณต้องเตรียมตัวให้ดีนะ
<laughs> ชุดกันฝนต้องพร้อม
ใช่ยางคุณต้องโอเคนะเพราะว่า
เออ
ถนนมันลื่นแล้วก็มันมีเฟิร์นเขียวๆอยู่ที่ร่องถนนริมๆนะร่องที่ไม่ไม่ใช่ลายของรถใหญ่วิ่งอ่ะ
อ่ะนี่มันเราจะเห็นแวบ
เนี่ยเราจะเห็นเราจะเห็นแวบๆอยู่จะมีเป็นบางช่วง เนี่ยคือลายรถใหญ่วิ่งเนี่ยอ่าเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วมันจะมีล้างประมาณในเส้นขาวด้วย
ๆเน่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  เน่นะ อืม
บางช่วงนะมันจะลื่นนะ นี่คือวันที่หนึ่งนะครับที่เรามาถึงเชียงใหม่ ใครเคยมาแล้วก็ชมบรรยากาศไปนะครับ ไม่เป็นไรนะ
ก็ถือว่าตกไม่เยอะเนาะ ก็พอเปียก
มันมีเพลงด้วยนะ
ฮะ
ตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินแล้ว หูลั่นปักลั่นปักลั่นปัก หูลั่นปักลั่นปักลั่นปักเสียงหูมันลั่น ขึ้นเขา หูลั่นปักลั่นปักลั่นปัก เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะปิ้นเข้ามาเห็นไหมเฟิร์นอ่ะ
โอเค
ผมมาแล้วนะครับ นี่ครับ ผมบอกแล้วผมจะเก็บเมฆก้อนนี้นะครับ เย็นสบายยูฮูเราอยู่ที่พระธาตุจอมทองนะครับ เราจะมาเดิน อธิษฐานจิตนะครับ นี่คือประติมากรรมทางภาคเหนือนะ แต่ นะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ
เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นพระธาตุประจำปีชวด เพราะว่ามีรูปหนูอยู่ข้างหน้า
นี่เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับกำลังจะเข้าที่พักนะ โรงแรมเลยนะครับ
The Airport Greenery Hotel ค่ะ
อันนี้ตีตีห้องคู่มาด้วยเนี่ยโอ้โห เสียดายคุณแม่คุณพ่อตาแม่ยายมาก ให้คุณภรรยาเปิดไฟนะครับ
อ้าวทำไมเขาไม่เปิดไฟไว้ให้จ๊ะ ฉันใส่ผิดขอโทษ ขอโทษนะคะใส่ผิดค่ะ อ๋อดูเจ ยังไง
รีวิว ห้องพัก ห้องพักที่นี่จะเป็นสองห้องเนาะ
ใช่
อ่าอันนี้ห้องที่หนึ่ง นะครับ นะ สวยงามนะครับ นี่ ดูวิวทิวเขา อันนี้จะอยู่ใกล้สนามบินที่สุดนะครับอันนี้อันนี้คือห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับโอ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ แล้วนี่แล้วก็ที่ที่ที่อาบน้ำนะครับ
ลืมเลย ค่ะ
นี่นี่ห้องอาบน้ำห้องที่สองด้านนอกนะฮะ มี กุชชี่เหมือนกันนะครับ
เราจะนอนห้องกัน
มาหาข้าวกิน
ดันเจอ
เจอลานเบียร์ ไม่เมาไม่กลับ นี่สไตล์เกาหลี
เออ
เยอะดีนะดีดีตอนนี้ก็ จะจบ จะจบทริปหนึ่งวันแรกของเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็ไปดอยสุเทพนะครับ เออแล้วก็เที่ยวอยู่บนดอยสุเทพพระธาตุนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีนะ แล้วก็ไปวัดอะไรนะคุณ
อ๋อวัดพระธาตุจอมทอง
วัดพระเจ้าจอมทองนะครับแล้วก็เข้าโรงแรม ทีนี้ ไปกินข้าวปัญหาคือโหยถนนเหมหินมันเหรอ
มานิมมาน
ถนนนิมมานของกินเยอะมาก แล้วก็ตามด้วยนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็เลย ไปจบที่ เอ่อ
ลานเบียร์
ลานอาหาร ในมอเชียงใหม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ กลับมาโรงแรมนะวันนี้จบทริปวันที่หนึ่งหนึ่งวันในเชียงใหม่แล้วนะครับ นะ ถ้าจะมาเชียงใหม่เนี่ยต้องขึ้นดอยอย่างเดียวครับอยู่ในเมืองผมว่ามันคนพลุกพล่านมากนะเมืองเชียงใหม่เนี่ย ถ้าสายบันเทิงอ่ะโอเคครับถ้าสายแบบชิลๆเงี้ยมาตั้งหลักได้นะครับแล้วพรุ่งนี้ค่อยๆเข้า นะแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้วันที่สอง สวัสดีครับ